โนโนอันนี้คนของใครอันนี้คนของใคร
ค่ะ ของหนูค่ะ
หนู พี่แฟนใคร
ตาหนู
แนะนำตัว อันนี้น้องหญิงแฟนบีส่วนอันนี้บีแฟนน้องหญิงนะคะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
เอาจริงเด้อ
หนูจะบอกว่าหนูแกล้งน้องมาเยอะมากอะ แล้วพอโดนแกล้งคืนก็จะเสียอาการ
มุกห้าบาทสิบบาท
พี่ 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 พี่นักเลงคีย์บอร์ด
พี่แพ้ขอบคุณค่ะ
บีดูน้องอยู่เมื่อกี้แล้วน้องบอกว่าไม่มีใครคุยกับหนูเลย
ไม่มีใครอยู่เลยโคตรเงียบเลยห้องหนูอ่ะ
ไม่พี่ พี่เล่นมุกกับหนูอะมาห้องพี่สิคือห้องเนี่ยห้อง แล้ว
หนูรู้แล้วหนูเหงาก็หนูบอกห้องหนูเงียบอ่ะ
น้องบอกว่าให้กดบีเคมาก็เลยกดเล่นเว้ย
เขาชื่อหญิงซาน่า
แล้วน้องรับโคตรไวเลยหนูก็อาจจะแบบกดเล่นแล้วกดวางอะกดไม่ทัน อย่างเงี้ยแบบ
หนูกดไวหนูมือไว เตอร์ค่ะฝากติดตามพี่บีด้วยข้างๆอ่ะแฟนหนูเอง
อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีนะคะทุกคน เอ้ยหนูขอโทษหนูไม่ได้อ่านเม้นต์เลยอะคือหนูหลุดไปแล้ว นะ
พี่บีแพ้พี่บีต้องเต้นให้หนูดูนะ
ไม่เอา
เต้นให้หนูดูเลย
ไม่ได้ โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยเด็กแกล้งว่ะแล้วทำไมกูอายจังวะ ทำไมเสียอาการวะ เฮ้ย ไม่ได้ละ ไม่ได้การแล้วกู แป๊บนึงนะ ขอคนนี้คนนี้ก่อน เอ้ย คนนี้คนนี้มีคนเคยขอ
บีเต้นสาวบางโพเลยใช่พี่อิงเนาะ
ถ้าพี่เต้นสาวบางโพคลิปหนูว่อนในช่องพี่เลยนะ
ไม่บอก <laughs> พี่บีใจเย็นใจเย็น
<laughs> น้องหญิงน่ารักอะใช่ใช่น้องหญิงน่ารักเนี่ยแหละห้องเนี้ยที่เวลาแบบเวลาบีไลฟ์แล้วได้ยินเสียงเสียงคนพูดอะแล้วบีบอกว่าเออน้องน้องไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยแล้วแกล้งน้องก่อนอะไม่ใช่แฟนนะก็น้องหญิงเนี่ยแหละถามน้องดี
หนูเองก็แฟนไง
เออเป็นแฟนกัน
สวีตี้
ไม่ได้อ่านมัวแต่เขินอยู่ไอ้บ้าเอ้ย น้องหญิงอย่าเล่นกับไฟนะ
น้องหญิงอย่าเล่นกับไฟนะบีมันเกิดจริง
บีมันเขินจริงจัง น้องรู้น้องรู้แหละ
ก็ก็มาดีครับก็มาก็มาก็มาดีครับ พี่บีก็มาดิ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่น้องนะคะอันนี้แฟนนะเดี๋ยวพาไปออกช่อง
ปะปะ
ตอนแรกก็ไม่ได้แบบตอนแรกไม่ได้ชอบเพลงนี้เท่าไหร่เว้ยตั้งแต่มีคนขออะฟังทุกวันอะ ล่าสุดอะยุดไปฝั่งนู้นหมดแล้ว ตั้งเต้นก่อนถึงกลับมา
แวะมาทักทายน้องเฉยๆ
บ่ได้บ่ได้
ต้องเต้นถึงกลับมา
ไม่เต้นให้ดูหรอกไปเต้นกันสองคน ท่อนหนึ่งถ้าจะให้หนูเต้นอะกลมหนึ่งอะเมาก่อนแล้วเต้นแบบไม่ต้องมีใครบอกให้เต้น
พี่บีต้องเต้นเร็วเร็วหนูเปิดเพลงให้แล้วเต้น เต้นเร็วพี่บี
แป๊บนึงอะไรวะเต้นสาวบางโพไม่เต้นเต้นอะไร
เร็วเร็วพี่บีเร็ว
เร็วเร็วรอดูอยู่นะเนี่ยไอ้บ้าไม่ได้ หญิงนำจิบนั่งทำเป็นเก่งลองยืนเด็ดหนูลองยืนเด็ดหญิงนำบีเต้นเออน้อยน้องหญิงนำเลย
หญิงเต้นได้เดินตัวอย่างสิอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูเต้นเมื่อวานแล้วหนูจะมาเต้นวันนี้ต่อไม่ได้
เต้นเลยเหรอ
พีใช้กับใช้กับน้อง
หยอกหยอก ไม่เอาหรอกใครจะเต้น
บีสักหน่อยมาหนูหนูเต้นไม่เป็นจริงหนูหนูหนู
พี่บีเร็ว
หนูเต้นไม่เป็นจริงหนูก็หนูก็ไม่ต่างอะไรจากน้องหญิงหรอกเก่งในเก้าอี้อ่ะไม่ต่างเลย
เต้นเต้นเต้นเร็วเต้นเร็ว
หญิงใจเย็นใจเย็นหญิงนั่งนั่ง สั่งให้น้องนั่งแล้วอะตอนเนี้ย ให้บ้าเอ้ย
ยิงบอกพี่ไม่เต้นกันหนูเต้นเองแล้วนะ
น้องน้องมันแหละน้องมันแหละดูออก
พี่บีไม่ยอมเต้นน่ะ
อะไร
พี่บีหนูบอกให้เต้น
บีไม่เต้นพรุ่งนี้เรา
บีไม่เต้นพรุ่งนี้เราไปอยากกัน
พรุ่งนี้เราไม่อยากกัน
บอกให้พี่บีเต้นแล้วกูเป็นอะไรดุกดิกดุกดิก เป็นพี่น้องอ้อยขนาดนี้พี่เต้นแหละใช่ไหม
บีต้องเต้นจาจริงจ้า
ใช่ไหมทุกคน
เอาจริงป่ะก็เพราะว่าเป็นน้องนี่แหละก็เลยไม่เต้นเนี่ย
เร็วเร็ว
เปลี่ยนเสื้อได้ปะ
ฝากกดติดตามพี่บีด้วยนะคะ user ของหนู
ยากยาก
บีเร็วทุกคนพร้อมอัด พี่บีเต้นอี
อายว่ะ
คุยคุย
อายทำไมคนเยอะแยะ
เร็วเร็ว
เอาจริงป่ะเอาจริงๆเลยสารภาพจากใจเลยบีไม่ได้อายคนเยอะแยะบีอายหญิงคนเดียว
ไม่ต้องอายโหเราเห็นกันบ่อย
หนูชอบเอาเรื่องจริงพูดเล่นแต่เขาก็เชื่อกันหมดหรอก เสียระบบหมดแล้ว แล้วประเด็นคือยูทก็พร้อมใจกันด้วยนะ
เต้นสิอยากเห็น
เฮียบอสมาเนี่ย หนูพี่อายจริงๆพี่อาย
อายอะไรคนเยอะแยะ
บอกแล้วว่าไม่ได้อายคนเยอะแยะอายหนูคนเดียวเนี่ยแหละรอจนเหงือกแห้ง
เอาปิดแล้ว
เต้นเต้น
ปิดตาแล้ว
หนูไม่ต้องปิดมั้งขนาดเนี้ย ให้น้องหญิงเต้นนำใช่ป่ะแล้วหนูจะเต้นตามเต้นตามท่าน้องอ่ะเพราะหนูแบบ
ไม่เชื่อ
ไม่พี่เป็นคนใส่ๆไม่มีท่าเต้นหนูเต้นท่าอะไรจะจะเต้นตามล้อเล่นล้อเล่นไม่เอาน้องหญิงเคยเห็นท่าน้องหญิงแล้วลืม <laughs> ไม่ได้จริงๆไม่เอาไม่เอาพี่พูดเล่นพี่บอกว่าพี่พูดเล่น
จะเอาใช่ไหมได้จัดให้ ใจเต้นเต้นอะไร
<laughs> ไม่ได้เลยท้าอะไรไม่ได้เลยคนเนี้ย
พี่บีเต้นเร็ว
<laughs>
ดูดิพี่บีไม่ยอมเต้นนะทุกคน
เอาจริงป่ะถึงร่างกายพี่จะยังไม่เต้นแต่ใจพี่เต้นมากตอนเนี้ย เป็นอะไรกันวันนี้เป็นแฟนกันค่ะเป็นแฟนกันทุกวันไม่ใช่แค่วันนี้ <laughs> ทุกคนเนาะ
ต้องให้พี่บีพี่บีเต้นก่อนหนูถึงจะไป
งั้นไม่งั้นไม่งั้นไม่เต้นจะได้ไม่ไป
อ่ะ พี่บี พี่บีลองเต้นก่อนเร็ว ยุทธหนูรอดูอยู่เนี่ย
ให้พี่เหลือมาดไว้บ้างเหอะแค่ข้อความที่เตาะหนูก็ไม่มีเชิงอะไรแล้ว
งั้นหญิงปิดตาเดี๋ยวให้ยุทธอัดไปดูโอเค
โอ้โหหนักหนักโอ้โหปิดสมิธใช่นะขนาดนี้
ปิดแล้ว
พี่บีผมขอแฟนพี่ได้ปะคนนี้เหรอคนนี้พี่ห่วง <laughs> คนนี้พี่ห่วงขอไม่ได้บนี่ ชื่ออะไรกันบ้างครับทั้งสองคนน้องชื่อน้องหญิงแฟนบีค่ะอันนี้ชื่อพี่บีแฟนน้องหญิง
แล้วเต้นเต้นเต้นคนนี้แหละพ่อ
เต้นเต้นอะไรล่ะ หนู หนูจะแกล้งพี่แบบนี้ไม่ได้นะ
หนูไม่ได้แกล้งอะหนูอยากดู
แกะลูกอมไม่ออกขนาดเอากรรไกรตัดแล้วนั่นน่ะ
มาแกะให้
แค่นี้ทำไมเขินวะ ถ้าเกิดถามว่าสเปคบีคือยังไงใช่ไหมตอบได้เลยว่าแบบนี้
ก็มา ก็มาดีค่ะก็มาดี
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เอาจริงเด้อ
มีคนถามว่าน้องหญิงคือคนไหนเนี่ยอันนี้น้องหญิงเปิดตัวแฟนค่ะอันนี้คือเปิดตัวแฟน ถ้าเจอน้องหญิงเดินกับคนอื่นเข้าไปตบให้หน่อยนะคะไม่ได้ตบน้องหญิงนะตบคนอื่นนะ
ผมควักปืนยิงเลย ต่อไป
หญิงเฮ้ยเฮ้ยหนูพี่หวงเฮ้ยไม่ใช่ ชอบแบบนี้ไม่รู้หรือเปล่า โนโนอันนี้คนของใครอันนี้คนของใคร
ค่ะ ของหนูค่ะ
หนูพี่แฟนใคร
ตาหนู
เอาใหม่เอาใหม่แนะนำตัวแนะนำตัวอันนี้น้องหญิงแฟนบีส่วนอันนี้บีแฟนน้องหญิงนะคะ เขินทั้งคู่ที่หมายแล้ว เปิดห้องยัง
ประตูไม่ได้ล็อกประตูไม่ได้ล็อก
เล่นเองเขินเอง
เฉยเฉย ไม่รู้นี่เลย
สามเดือนสองเดือนสองเดือนนิดๆรอพี่ไหวเปล่า
ไหวค่ะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เอาจริงเด้อ
อ่า จบแล้วนะคะจบที่คนนี้แล้วนะ อย่าลืมนะ
เอ๊ะคน
เห็นน้องเดินกับใครอ่ะไปตบเลยนะตบคนอื่นนะไม่ได้ตบน้อง
แชทดังไม่ดี
ฮะหญิงสนิทกับน้องลูกน้ำปะ
ไม่ไม่ไม่สนิท
แต่รู้จักกันใช่ไหม
แต่อยู่สังใช่ก็อยู่สังกัดเดียวกัน
เคยคุยกันหลังไมค์ไหม ไม่เคยใช่ปะ
ไม่ไม่เคยพี่เคยเหรอ
พี่รู้ ไม่ใช่รู้จักพี่รู้จักน้องน้ำมาก่อนไงมาก่อนน้องจะเป็นวีเจ น้องน้ำเป็นรุ่นน้องของรุ่นน้องอีกทีนึง
อ๋อ
ทำไมหน้าดูสงสัยจังวะ หน้าแบบโคตรจับผิดเลยอะ ไปไม่ถูก
น้องหญิงเรียนไหนมีค่าเทอมยังยังไม่มีค่ะต้องใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครคะ
มาห้องพี่ดิ
พี่
เรื่องนี้ไวเรื่องนี้ไวเลยเรื่องห้องเรื่องห้องเรื่องห้องเนี่ยไวเหลือเกิน เนี่ยมิ้นท์อะเป็นวีเจเหมือนกันหนูน่าจะเคยเห็นแล้วมั้งอยู่ในคลิปพี่อะจีบสาวอะ
ยังเนี่ย
แล้วไม่ดูไปดูคลิป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แสดงก็ไปดูคลิปนั้นมา
อะไร
โป๊ะพี่หลอกถามอันเนี้ยคือพี่หลอกถาม
อ่ะแล้วพี่รู้ได้ไงว่าหนูดูกี่คลิป
ก็ไม่รู้ก็เดาไว้ก่อนน่าจะดูไม่กี่คลิปหรอกทีครับ
ดูคลิปอันเนี้ยอะไรนะไปเที่ยวอ่ะ
ว่าแล้ว แฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าจริงทำไมมิ้นดิ <laughs>
เสียงแชทดังมาก
อ๋อ ไม่ไม่ไอ้บุ๊กไงบุ๊กเมื่อกี้แหละแหมเสียงแชทดังมากเอางี้ดีกว่า คือถ้าเป็นแฟนจริงคือกูตายไปแล้วป่ะเนี่ย คือตายคือตายไปแล้วขนาดได้ยินแค่ตึงเดียวอะ
มันดังจริงๆ
หนูเป็นแม่รู้แล้วเริ่มจะจับใจความได้แล้วเด๋ออยู่เมื่อกี้
แม่คนไหนวะเออแม่คนไหนแม่เยอะจัด
ไม่ต้องเถียงกันไม่รู้ว่าคนไหนแม่คนไหนพ่อคนไหนลูกแต่อันเนี้ยผัวค่ะ
หาวไม่สุดเลยเมื่อกี้กำลังจะหาวอ่ะหาวไม่สุดเลย สลบแป๊บ หนูหาวไม่สุดเลยพี่บี
แล้วว่าอย่าให้หายเขินความกวนตีนมันจะมา
พี่บีไปแล้วนะ
ถ้าพี่บอกว่าไม่ให้ไปอ่ะ
ฝันดีนะคะ
หยอกหยอก
ให้หนูไปง่วงให้ไปแล้วค่ะ
พี่ไปด้วย ฝันดีค่ะฝันดีนะคะทุกคน
บ๊ายบาย